สวัสดีครับเช้านี้จะทำเอาขนมนี่ไปให้แม่ <laughs> ตอนเช้าแม่จะกิน อิ่มดีหรือโอวัลตินนั่นแหละนะครับวันนี้จะเอาขนมไปให้แม่ เนี่ยผมแข็งแรงนะครับในบ้านแม่เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับเมียอยู่ติดกับบ้านผมเนี่ย <laughs> ดูบรรยากาศตอนเช้านะครับเนี่ยแสงแดดลงมาเนี่ยสวยงามนะครับที่สวนผมนี่จะสวยงามมากเลย บ้านสวน นะกินแล้วหรอบ่
แม่กินแล้วของยานี่
เฮ้ยขนมมันก็มาให้ อ๋อปิ้งบ่ใหม่หรอบ่นี่
กินกับอันนั้น
ฮะ
ข้าวโพดนั่นล่ะ
โอ้อันนี้บ่ใหม่หรอบ่นี่
ปิ้งข้าวโพดนี่
ฮะ โอ้ย
ปิ้งซี้นหมูนั่นล่ะ
โอ้ แนวกิน
มาว่าท่านแม่
โอ้ยก็ว่าฟ้าวมาอยู่ว่าสิมาทัน <laughs>
กินแล้วนั่นฮะยังบ่ทันได้ล้างเลย
เจ้
อืม
โอ้กินอิ่มดีกับข้าวโพดเจ้
กินข้าวโพดกินนั่นน่ะ
โอ้ยบักกันนี่เหลือบ่เห็นเลยเนาะ
เฮ้ย
นี่หมาคู่กันนี่บ่เห็นเลย
บ่ไปนอนนี่จีดี
เออย่านตายแล้วอยู่
แต่นาย นั่นตาย
ย่านตายแล้วอยู่
ตาย ตายใส่
ตายก็บ่เห็นหอดห้อย
<laughs> ตายไว้ไผเลยเมียน
เออ
<laughs> ขึ้น
เสียวเสียวไว้บ่บานบ่กินติน่ะ
ไปกินกันเว้น
ว้าย <laughs> ใส่นมเลยเด้มันสิบูด เอานมใส่ไว้น่ะย่านมดกินจะว่างว่างไว้บ่ได้
อันบ่เห็นมือนึงมือรุ่นกลางคืนมาแม่ฝันห้วยไฟอัน
ฟันว่างเนี่ย
มันมันตายยากมาอยู่บ่ว่าแม่บ่แม่ฝันแม่
เออ เออ แสดงว่าคือรอด
<laughs> มันมันตายแล้วมันยังมาอยู่เนาะว่าซั่น
โอ้คือรอดมัน
<laughs> ฝันฝันเห็นมันฝันพ่อมัน
เออ เออ
ตื่นมาแล้วมันจะบ่มี
เออ
ว่ามันตายมันยังยังอยู่บ่ว่าซั่น้
โอ กินเอาไว้หมดสิกินกินเด้อ
ไปอีจรวด
นะนี่แม่ แม่ก็อยู่นะครับมีความสุขตอนเช้ามา วันนี้มาไม่ทัน <laughs> แสงเนี่ยดูดูนะครับเนี่ยบ้านสวนกระท่อมน้อยทำตั้งแต่ตอนคุณพ่อป่วยนะ ก็เลยทำกระท่อมตัวนี้ไว้ให้ญาติมานั่งเวลาเขามาเยี่ยมนะเขาก็มีที่พักเพราะ ร่มไม้ก็เยอะอยู่แต่ว่าตรงนี้เวลาเขาอยากจะนอนไงก็มานอนนะครับ ก็ทำไว้ก็เป็น เวลาจะจะเข้าปีที่เจ็ดที่แปดแล้วนะครับ แสงตอนเช้านี่ก็ เนี่ยสาดส่องมาเนี่ยต้นไม้เรามีต้นไม้บังนะก็เลยแดดไม่เยอะนะครับแต่วันนี้แดดดูท่าแดดจะแรง นะท่าแดดจะแรงนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยที่เก็บของก็สุดแล้วฝนตกเมื่อกี้ <laughs> เออให้ดูบรรยากาศหน้าบ้านนะบ้านสวน ปลูกสารพัดครับเนี่ยอยู่ข้างบนหลังคาเนี่ยเป็น เออเอาขลงนะตัวผู้นะดอกมันจะเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ดอกเต็มเลยนะครับ อืมได้มาจากบ้านนู้นจากอำเภอเขาวงนะไปเยี่ยมเพื่อนเราก็เลยขุดมานึกว่ามันจะตายปรากฏว่ารอด นะรอดนะครับบ้านเราก็มีสมุนไพรทุกอย่างนะครับทีนี้ เห็นไหมอันนี้ปลอดสารพิษนะครับเนี่ย ใบกะเพรา กะเพราปลอดสารพิษ อืมเนี่ยนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับไม่ต้องฉีดยาถ้าใครต้องการนะ วิธีปลูกง่ายมากเลยเนี่ยกะเพราเนี่ยไม่ต้องทำแปลงอะไรเลยนะเมล็ดหล่นลงที่ไหนก็เกิดที่นั่น แต่ราคาแพงมากเห็นในตลาดที่เขาปลูกกันแล้วมัน เอ่อฉีดยาอะไรโอ้ไม่น่ากินนะครับ เดินดูสวนก่อนนะครับทำเวลา ให้มันได้เวลาสักแปดนาทีก่อนก็แล้วกัน <laughs> นะดูทุ่งนานะครับทุ่งนาในช่วงนี้ นะ ข้าว พันธุ์หอมน่านนะครับก็เริ่ม ก็เริ่มรวงก็เริ่มนั่นแหละครับก็เริ่มจะเต็มนะครับเม็ดก็เริ่มจะเนี่ย โชคดีหน่อยนะนกไม่เยอะแสดงว่ามัน เออ แสดงว่าตรงเนี่ยดูนี่น้ำก็เริ่มเต็มน้ำก็อยู่แล้วครับ น้ำสระน้ำบ่อนะเนี่ย ตรงนี้เป็น มันมันงามไป <laughs> งามไปก็ล้มนะครับ เนี่ย ข้าวพันธุ์ ข้าวพันธุ์หอมน่าน เนี่ยรวงมันก็เริ่มเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยรวงมัน หอมน่านแต่เม็ดจะเล็ก นะเม็ดจะเล็ก แต่ว่าต้นแข็งแรงนะครับเนี่ย จะเห็นตรงนี้เป็นพันธุ์กอขอนะด้านฝั่งนี้นะครับเป็นกอขอ กำลังรวงยังไม่ทันนะเพิ่งเพิ่งออกรวงแต่ตัวนี้รวงมันเริ่มแล้วนะครับพันธุ์ เนี่ย หอมน่าน สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วล่ะจะได้กินข้าวใหม่ <laughs> นะครับนี่เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับเราเห็น อืม อันนี้บ่อปลานะครับเดี๋ยวหน้าแล้งก็น้ำก็เรื่องตัวนี้เต็มนะครับบ่อหนึ่งไร่นะอย่างเงี้ย ขุดตั้งแต่มูเกือบสามสิบปีแล้วมั้งเนี่ย นะครับอันนี้ก็ คลิปนี้ก็ให้ดูนะครับดูบรรยากาศตอนเช้า การใช้ชีวิต อย่างพอเพียง ชีวิตอย่างพอเพียง อยู่อย่างความสุขนะ ไม่แข่งขันกับใคร อืม นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับต้นสำโรงเนี่ยเอามาปลูกจากอำนาจเจริญได้พันธุ์มานะครับกำลังจะงาม อืมตรงนี้แม่บอกว่ามันรกเดี๋ยวผมบอกว่าเออมันดีมันสวย <laughs> ต้นมะค่าเนี่ยกำลังสวยนะผมปลูกเนี่ย ปีที่สองปีที่สามนะเริ่มแล้ว นั่นก็ฝั่งโน้นก็เป็นบ่อเหมือนกันเป็นสระนะครับ สระ บ้านเราอุดมสมบูรณ์ อันนี้เป็นว่านไฟนะไพรนะครับไพร กินกับซุปหน่อไม้อร่อยมาก ดูมะพร้าวร่วงเต็มพื้นเลย นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับจบแค่นี้ก่อน คลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะแค่นี้ทีใครที่มันชาแนลสวัสดีครับ อืม